สภาพของรถไฟขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสาม เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ตกรางบริเวณสถานีรถไฟแก่งหลวงบ้านปินที่จังหวัดแพร่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทำให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่มีผู้เสียชีวิตส่วนสาเหตุเนื่องจากฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมทางรถไฟ รถไฟที่ตกรางกีดขวางการเดินรถทำให้รถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องเปลี่ยนแผนการเดินรถโดยรถไฟขบวน สิบสาม จะใช้ดีเซล ของขบวน หนึ่งหนึ่งสอง นะคะลากจูงขบวนรถที่ สิบสาม ที่ไม่ตกรางกลับสถานีเด่นชัยจากนั้นขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากสถานีเด่นชัยไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนขบวนรถที่ ห้าสิบเอ็ด ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากเด่นชัยเชียงใหม่สำหรับขบวนรถไฟจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ไปกรุงเทพอภิวัฒน์คือขบวน หนึ่งศูนย์สอง และขบวน แปด งดเดินรถชั่วคราวซึ่งส่งผลกระทบกับผู้โดยสารที่เดินทางมาใช้บริการที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ที่ต้องปรับแผนการเดินทางหลังจากรถไฟตกรางจำเป็นต้องงดให้บริการบางขบวนในเส้นทางสายเหนือ นอกจากเหตุรถไฟตกรางแล้วหลายพื้นที่ของจังหวัดแพร่ก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะที่ตำบลป่าแมทที่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นซึ่งล้นทางระบายน้ำบ่าลงสู่แม่น้ำยมค่ะทำให้แม่น้ำยมล้นตลิ่งท่วมหมู่บ้านทั้งบ้านต้นห้าบ้านแม่มณีวันที่ตำบลป่าแมทที่อำเภอเมืองแพร่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามร้อย ครัวเรือนหน่วยงานต่างๆอยู่ระหว่างการเข้าไปให้ความช่วยเหลือค่ะ